คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด อายุไม่ถึง สิบแปด ปีไม่มีผู้ใหญ่ดูด้วย ปิดเลยนะครับ โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะอยู่กับผม เจ็ดเค กันอีกแล้ว วันนี้เรายังอยู่กับเว็บของ Luckywinauto นะฮะ กับเกมติ่มซำ Pg นั่นเองนะครับผม มา งบ หกพัน นะฮะ วันนี้ขอมาดึงติ่มซำนี่แหละฮะ ใครยังไม่เคยเล่นนะ มันสามารถดึงตัว free spin ได้นะฮะ เล่นจากยี่สิบห้าแล้วกันนะ กูชั่งใจเหลือเกิน กูกลัวดึงแพงมากเลยนะ เล่นห้าสิบเนี่ย รับชมเพื่อความสนุกความสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นหรือว่าทำตามนะทุกคนทุกท่านนะ อย่าคิดอะไรเกินกว่าคำว่าเกมนะครับ จุ๊บๆเลย เล่นเรื่อยๆฮะ ยี่สิบห้ายาวๆฮะ ไม่ต้องรีบนะ รอ feature free spin ลงอย่างเดียวนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามันซื้ออะไรยังไงวะพี่ เดี๋ยวคอยดู รอ free spin มาก่อนนะฮะ ไม่รู้มาไหมนะ ไม่ใช่ว่ามันจะมากันง่ายๆ นี่มาแล้วฮะ นี่เราสามารถดึงแถวนี้ได้ แถวที่มันถูกๆนะฮะ ราคาอยู่ข้างบนเลย ดึงเพื่ออะไร เพื่อเรียก free spin ฮะ แต่ว่าถ้าพูดในเชิงความเข้าใจผมนะ มันก็เหมือนกับการซื้อ free spin แบบไม่มีกำหนดอะ นึกออกปะ ซื้อไปเรื่อยๆจนกว่าจะลง บางคนซื้อจนทุนหมดนะฮะ เตือนไว้ก่อนนะว่าดูดีๆก่อนนะ ก่อนซื้อนะ ดูช่องด้วยมีราคาบอกอยู่นะ free spin แรกฉัน เมื่อกี้เรากดไปประมาณ ผมกดไปประมาณห้าที ทีละร้อยกว่าบาท มันต้องได้ห้าร้อยขึ้นนะ ถึงจะได้กำไร ยอดเยี่ยมฮะ สี่ร้อย <laughs> อะไรวะ นี่เล่นให้ดูนะฮะ ดึงมาใช่ว่ามันจะแตกนะทุกคน เอาแถวถูกๆไป นี่มาแล้ว ดึงมาใช่ว่ามันจะแตกนะฮะ เมื่อกี้ดึงไปสามทีนะ สามร้อยนะ ประมาณนี้ ขอคืนสักสี่ห้าร้อยไป โห ไม่ห้าแถวอะ ห้าแถวจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ สำหรับเกมนี้นะ มันจะได้ทั้งการคูณ แล้วก็จำนวนอัตราการจ่ายที่เยอะนะฮะ โอ้โห เหมือนจะได้ทุนคืนว่ะ แต่ไม่ได้กำไรว่ะ กำไรไม่กี่ตังค์ โอ้โห กำไรร้อยกว่าบาท กินข้าวก็หมดแล้วจริง ไปกันต่อฮะ ยี่สิบห้ายาวๆนะครับผม ใครอยากเล่นเป็นอื่นเล่นได้นะฮะ ใครทุนน้อยเล่นน้อย ทุนเยอะเล่นเยอะนะฮะ แต่ตอนมันซื้อ feature ไอตัว free spin น่ะ เดี๋ยวร้องไห้ใครเล่นเยอะๆ บอกก่อนเลย โอ้โห เริ่ม เริ่มมาทีละตัวนะ เริ่มไม่ลงคู่แล้วนะ มันลงยากนะ เมื่อกี้มันได้ติดมานี่มันคือ คือดวงผมนะฮะ ไม่ใช่ว่ามันจะลงบ่อยทุกวันนะเว้ย free spin ลงคู่แบบนั้นนะ อุ้ย มาอีกแล้ว ร้อยหกร้อยเจ็ดละกันนะ กดสลับกันไปนะ สองช่องนะ หาที่มันราคาใกล้ๆกันนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยคุณกดช่องเดียวเนี่ย ทุนหมดนะฮะ บอกก่อน กดจนทุนหมดนะ ประสบการณ์ผมมีแล้วนะ บอกต่อนะ นี่มาบอกต่อนะครับผม ขอกำไรสักสามสี่พันกูเลิกกันใช่ปะ อยู่ห้าพันหกพันไม่ไปไหนสักทีนะคน คนดูเนาะ อุ้ยจ้ะ ไม่มาสามว่ะ อยู่ใน free spin เราซื้อไม่ได้นะ ต้องรอมันมาสามเลยนะ อุ้ยเต็มห้าดอกนี้ ชัดเลย พันห้าครับผม เยี่ยม ดอกนี้เยี่ยม เยี่ยมยอดพี่ชาย ยังไง หกพันอ่ะ ขอกำไรสักสามสี่พันไหม นะ ขอให้เดี๋ยวด้วยโห เรานี้ได้มาสามพันสี่ฮะ โคตรเอาทุกคน ดวงผมมาว่ะ ขอ ขอฟรีอีกหน่อย ขอ อุ้ยได้ด้วย ไม่ขี้ ร้อยห้าสิบไปเลย นะฮะ กดแม่งให้ทุกช่องไป เฮ้ย ได้ช่องร้อยห้าสิบว่ะ จริงๆไม่มีผลนะฮะ แต่ไม่คิดว่าจะกดช่องแพงแล้วลงง่ายขนาดนั้น มันก็ มันก็ free spin เหมือนเดิมฮะ ไม่ได้มีผลอะไรดีขึ้นนะ ผมแม่งนั่งลุ้นจัดเลยรอบนี้ขอดีๆเลยอะ อุ้ยห้าแถว โอเคฮะ ถือว่าไม่ใจร้ายกันมากนะ ยังเป็นตัวหนังสืออยู่ อยากให้เป็นตัวขนมจีบนะ ขนมจีบกับตีนไก่นะ ขอสักห้าแถวแล้ว โอ้โห ตัวหนังสือนี่เยอะมากนะ จริง รอบสุดท้ายฮะ โอเค ไม่แตกห้าแถวตัวติ่มซำอื่นเลยอะ แต่เราขึ้นหมื่นแล้วนะฮะตอนนี้กำไรเราอยู่ที่ สี่พัน นิดๆวะ สี่พัน นะ เพราะผมฝากไป หกพัน นะที่เหลือมันเป็นเศษเหลืออยู่นะ อีกสักรอบไป ก่อนลงหมื่นนะถึงหมื่นไม่เล่นแล้วนะฮะทุกคน เดี๋ยวขอเล่นเผื่อได้อีกสักรอบ ไม่น่าได้ โอเคครับผม คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะ ขออนุญาตขอตัวไปถอนก่อน ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ